นะครับ น่าจะปลาใหญ่กินมันนะครับผมเนี่ยขาดหมดเลยแหละ ฝนลงแล้วครับนะครับ บรรยากาศบริเวณหมายวันนี้ครับผม จอดรถได้นะครับ หมายนี้ค่อนข้างแดดนะครับ ไม่มีร่มครับ ต้องเตรียมร่มมานะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอสวัสดีเปื้อนๆ ปี้ๆ น้าๆ นักตกปลา แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมครับผม ก็เช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ น้ารามครับผม กับช่อง SJ Fishing ครับผม สำหรับวันนี้ปาน้าๆ มาอยู่ตี้หมายคลอง 9 ครับผม คลอง 9 ธัญบุรีครับผม ก็เส้นธัญญะนครนายกนะครับ เส้นนี้ ก็สำหรับหมายนี่ค่อนข้างจะแดดนะครับผม บ่ค่อยมีร่มไปได้ครับ เพราะว่าต้นไม้ต้นน้อยครับ บังแดดไว้ได้ครับผม ต้องเอาร่มมาตวยครับผม ถ้ามาหมายนี้ครับ ก็สำหรับพิกัดหมายที่ผมจะปักหมุดไว้คอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม ก็ตะคืนฝนตกครับ อย่างหนักเลยครับ ก็เจ๊านี้เฮาก็มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะได้ตั๋วได้แต้มก่อนะครับ สำหรับมาถึงหมายก็ประมาณ 9 โมงครึ่งครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วครับ 10 โมงนิดๆ นะครับผม ก็มาตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับว่าวันนี้เฮาจะได้แต้มได้ป๋า หรือจะมีผลงานฝากน้าๆ ก่อนะครับ เซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงไม้แรก แต่เดี๋ยวเฮาไปลงไม้แรกพร้อมๆ กันเลยครับ ไปครับผม ครับ น้าๆ ครับ ได้ลงไม้แรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับว่าจะได้แต้มก่อครับผม เดี๋ยวครับข้างหน้าครับตัวน้อยครับนี่ปล่อยครับผม มาแล้วครับนั่นนะครับป่าทูครับผม ลงเลยครับ เจอนะครับ แพ็คคู่อีกแล้วครับนะหมายนี้แพ็คคู่ตลอดเลยครับผม แต่ว่าปลาเล็กครับ เดี๋ยวกันเนาะเดี๋ยวค่อยปล่อย แห้ง
Oh no!
นะครับ น่าจะปลาใหญ่กินมันนะครับผมเนี่ย ขาดมาเลยแหละ ดึงกัน พันพุ่งเลยครับผม เนี่ย ตาปลาหายเลยอ่ะ โอ้โห จะดูเปล่าวะ โอ้ เดี๋ยวนะครับ มืดมาแล้วครับผม มืดจึ๊บมาเลยครับผม โอ้ จะรอดไหมนี่ ลงแล้วครับ ตอนนั้นครับ ปลานิลแต้มแรกครับผม แต่เจ้า แต่ลงมาได้แต่ปลาขาวอะ ปลานิลครับ ปลานิล มืดนะครับ ก้อนอย่างใหญ่เลยครับผม ฝนลงแล้วครับ นั่นนะครับ ใส่ใหญ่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 
Wow.
หลุดพอดี ครับ น้าๆ ครับ ตอนนี้ฝนตกหนักขนาดนักเลยครับผม ก็บ่มีทีท่าว่าจะหยุดจะยั้งเลยครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องพอแค่นี้แหละครับผม ตอนแรกว่าถ้าฝนซาแล้วผมจะลุยต่อสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับ ตกมาได้ชั่วโมงแล้วครับผม ก็ตอนก็หมดเวลา เวลาหมดแล้วครับ สำหรับวันนี้ ก็ผลงานในวันนี้ก็บ่เป็นตี้น่าพอใจเต้าใดครับผม <laughs> ครับ น้าๆ ครับ สำหรับผลงานหมายคลอง 9 วันนี้ครับ ครับ หมายคลอง 9 วันนี้ครับผม ครับผม ก็ได้ประมาณนี้ครับผม หมายคลอง 9 วันนี้ครับ กับวันฝนตกครับผม ครับ ก็ได้ลงไปประมาณชั่วโมงป๋ายนะครับ วันนี้นะครับ ฝนลงมาก่อนครับผม กระหน่ำเลยครับ สำหรับหมายนี่จะสายขาวนักขนาดนักเลยครับผม แล้วก็ป๋าน้อยครับ กินจัดขนาดนักเลยครับ โยนปุ๊บกินปั๊บ โยนปั๊บกินปุ๊บเลยครับ มาแพ็คคู่เลยครับ ปลาทู ปลาทู ปลาทูตลอดเลยครับผม <laughs> แต่ว่าก็ยังเก็บแต้มปลานิลได้ครับ ก็พอเริ่มเก็บแต้มปลานิลได้ เอ้าครับ ฝนตกมาอย่างกระหน่ำเลยครับวันนี้ครับ ทั้งลมทั้งฝนเลยครับผม ก็คงจะต้องเก็บของกลับกันแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะจากกันไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากช่องตกปลาช่องเล็กๆ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาไปด้วยสายฝนโปรยปราย <laughs> ครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ